สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศงานลอยกระทงนะครับ ที่สวนสาธารณะนะครับ
ขาย
สวนเฉลิมพระเกียรติ ที่รามสองนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นร้านขายกระทงนะครับ ริมทางริมฟุตบาทนะครับ
กระทงขายดีมากจะหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมมาสี่ทุ่มครึ่ง กระทงก็ หมดแล้วนะครับหาซื้อ
ตอนนี้ก็
ยากแล้ว แต่เราเตรียมมานะครับ
คนเราแล้ว
ก็เข้างาน
ไป
ก็จะมีการ นะครับ ต้องสแกน
วัดอุณหภูมิก่อน
วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของโควิดนะครับ
แอลกอฮอล์
โอเคผ่าน ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที คนน้อยนะครับ ปีนี้คนน้อย เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วคนเยอะมาก คนเยอะแบบแน่นมากนะครับ ปีนี้ก็คือ
หรืออะไรนะ
หลายๆที่เขาจัดนะ ปีที่แล้วมันเป็นติดโควิด แล้วก็ไม่เขาไม่ได้จัด คนก็จะหลั่งไหลมาอยู่ที่นี่เยอะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนสนุกของเด็กนะครับ เด็กก็มาเล่นช่วงเวลาค่ำคืน
เนาะ มีดาว
สนุกสนานนะครับ
ดาว
เราก็เดินตรงไปที่ บ่อ นะครับ ที่จะลอยกระทงนะครับ
ลอยยัง ลอยกระทงยัง
บรรยากาศข้างๆนะครับ สวยงามนะครับ
ไป
เป็นสวนดอกไม้ เป็นต้นไม้นะครับ คนก็มาเซลฟี่ถ่ายรูป บรรยากาศดีมากนะครับ สวนนี้ก็จะเป็นสวนที่เขามาออกมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ คนก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะมาลอยกันตอนหัวค่ำแล้วนะครับ เราก็มาถึงที่ลอยแล้วนะครับ
อะไรนะ ไปลอยเลย เราจะลอยตรงไหนดี
บางคนก็มาให้อาหารปลานะครับ แต่กลางคืนปลาไม่ค่อยมีแล้ว
ตรงนี้ก็ได้ตรงนู้นก็ได้ตรงไฟ มาตรงไฟ
ถ้าช่วงกลางวันปลาจะเยอะนะครับ
น้ำเต็ม
ได้เจ็ดคน
น้ำเต็มตลิ่งเลยนะ
รับน้ำหนัก รับน้ำหนักได้เจ็ดคน
อ่าเจ็ดคน
ตรงนี้เขาทำไว้ที่สำหรับลอยกระทงนะครับ
มาตรงนี้ลูก
แบ่งเป็นช่องๆนะครับ ไม่ให้เบียดกัน ไม่ให้ใกล้กันนะครับ เต็มไปหมดนะครับ กระทงลอยเต็มหมดแล้ว แล้วเราก็จะมาจุดธูปเทียนก่อนนะครับ
ไม่ใช่อีกอย่างนึงอีกล่ะ แบบหนึ่งอะไรนะจะไม่ได้ไฟเย็นอ่ะไฟเย็นอ่ะ อ้าว ไม่ค่อยถือ
อ่าจุดเทียน จุดเทียน
เลย
เสียบ
ใครจุดอ่ะ
จุดธูปจุดเทียนนะครับบูชาเจ้าแม่คงคานะครับ
หนูจุดเหรอลูก จุดเลย
จุดไม่เป็น
จุดอะไรลูก อ่ะถือถือที่พ่อจุด
ถอยรอดถอยรอดถอยรอด กระทงหนูนะ มันติดแล้ว
เราก็จะลอยแล้วนะครับ ก็อธิษฐานนะครับ สิ่งไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายผ่านมาในปีนี้ก็ขอให้ลอยไปกับกระทงนะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆกลับคืนเข้ามานะครับ สาธุ
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง อืม เออ
กระทงก็ลอยไปแล้วหนึ่งอันนะครับ
วาง
ตอนนี้เหลือกระทงใหญ่นะครับ
เออถอดไปข้างล่าง ถอดไปข้างล่าง
ก็จะกั้นคอกไว้นะครับ จะ สูงนิดนึงนะครับ ไปแล้วครับ
ไปแล้วกระทง
กระทงเราก็ลอยไปกับน้ำแล้วนะครับ สีขาวสว่างตาเลยนะครับ มองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ประเพณีวันลอยกระทงนะครับ วิธีการขอขมาเจ้าแม่คงคานะครับ ก็ เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ด้านข้างนี้เขาก็ลอยกันเต็มนะครับเนี่ย กระทงลอยเป็นแพเขาริมฟุตบาทนะครับริมเอ่อริมตลิ่งนะครับ เยอะมากครับ
ไปเจอกระทงหนึ่งอ่ะกระทงหนึ่งไหมอ่ะไม่หมดเลย โอ้โหอย่างเยอะ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะครับ
โควิดยังไม่จบ ต้องใส่หน้ากากโควิดยังไม่จบเว้นระยะห่าง ทางสังคม
ผักงามมาก
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันลอยกระทงด้วยนะครับ สวัสดีครับ